สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยครับ มานี่ วัดอะไรนะวัดนางตะเคียนนะครับตำบลคลองเงินอำเภอเมืองสมุทรสงครามนะครับ
วัดนางตะเคียน
วันนี้เขาเชิญปู่ มาร่วมพิธีครับ อะไรนะร่วมพิธี ขอขมากรรมกันนะครับ แล้วก็ที่วัดนี้ครับเขาเล่ากันว่ามีแม่นางตะเคียนนะครับ ที่แบบว่าเขา มีคนฝันแล้วก็ขุดขึ้นมาปุ๊บแต่เจอนะครับ แต่ว่าเป็นครึ่งตัว เป็นครึ่งตัวครับ แล้วก็เขาก็มาทำเศียรใหม่อะไรใหม่ แล้วก็แม่นางตะเคียนเนี่ยมี ใครไม่สบายใครไม่อะไรนะครับ มาเอาน้ำนม มีพิธีการทำน้ำนมเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หายแล้วก็คนที่ไม่มีลูกอยากมีลูกก็มาไหว้แม่นางตะเคียนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณตอนกลางวันเป็นตาสีแดง ตอนกลางคืนเป็นตาสีขาวนะครับ แล้วคนมาของานขอการอะไรได้นะครับ เดี๋ยว เราไปไหว้กัน แล้วเดี๋ยวเผื่อท่านอยากมาคุยอะไรกับปู่หรืออะไรยังไงว่าอะไรแบบไหนยังไง เดี๋ยวก็ลองดูนะครับ แล้วเดี๋ยวดูพิธีการขอขมากรรมของ เราลูกศิษย์ หลวงปู่ใหญ่ลูกอุดรกันครับ ไปชมกันครับไป ตอนนี้ครับก็ก่อนที่จะทำพิธีอะไรต่ออะไรข้างบนนะครับ ก็มาขออนุญาต เจ้าที่เจ้าทางนะครับ แม่เขาก่อนไป องค์นี้องค์แม่ตะเคียนเลยนะครับ ที่ว่าคนมาขอกันนะครับ ตามนี้ครับ ใครที่มาตรงนี้เอาหัวเนี่ยอะไรตรงนี้ รักษาโรคภัย แล้วก็ส่วนกระบอกตรงนี้ใครที่แบบฝ่าฟันอุปสรรคที่ยังไม่ฝ่าฟันอุปสรรคที่แบบยังไม่ได้ยังไม่ชัดเจนกับชีวิตจากตรงนี้ครับ แล้วก็นะโมตัสสะสามจบนะครับ แล้วก็ เวลาจะไปเจรจางานการที่ไหนนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษแม่ก่อนนะครับกราบเท้าแม่หนึ่งทีครับ ครับ แล้วก็แตะตรงเขี้ยวแม่นะครับ แล้วก็ขอให้เจรจาผ่านได้ด้วยดีครับ ถ้าผ่านได้จะมาไหว้แม่ยังไงแค่นี้นะครับ ส่วนนี้ เป็นบริวารแม่นะครับ นี่ฮะ บริวารแม่นะครับ ใครที่ติดหนี้ติดสินนะครับ บอกบริวารแม่นะครับ ให้ไปทวงหนี้ทวงสินแต่ขอให้เป็นหนี้สินที่ถูกต้องนะครับ ถ้าได้หนี้ได้สินมาก็มาทำบุญให้บริวารแม่เขาครับ แม่จิต ไม่รู้เขาบอกว่าชื่อแม่จิตตาครับ เรียกเขาแม่ยักษ์ แม่ยักษ์ใหญ่นะครับ นี่ครับที่ว่าขุดเจอครึ่งตัวของท่านจากแม่น้ำนี่นะครับ เนี่ย แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็มาทำเศียรใหม่นี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นยักษ์อะไรว่าไป ครับมีดวงจิตอยู่บนเลยครับ ตามนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตีระฆังตีฆ้องก่อนครับไล่เสด็จจันไรครับไป ไรเสด็จจันไรวิวันชัยเย จบเรียบร้อย
เทวะ สลา ภวะ
เทพโลกอุดร รุ่นบารมีนาคราช บารมีลำดับที่ 276 พระบูชา ขอเทพเทวดา
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
เวรและเทวัน
อาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตา สังโฆ สังฆังนะมามิกราบ
ขอให้เธอเนี่ยนะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนานะเดี๋ยวอย่าเสียไปชิยาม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 ขุนศรีชาญชัยนาคราชนะขุนศรีชาญชัยนาคราชนะขอโทษนะ ไม่รังเกียจร่างกูมึงลูบหน้าไปแล้วมึงกลับไปนะแล้วมึงดูกลับไปนะว่าคนจะมองมึงแค่ไหนแล้วถ้าเกิดคนมองมึงเยอะมึงประกาศไปด้วยว่าร่างกูเนี่ย ทำให้มึงแม่งสวยขึ้นจบไป กูไม่เคยโม้มึงถามได้ มึงขอกูได้เลยทุกคนเนี่ยขอปั้งเดียวกูให้ปั้งเลยแค่นั้นแหละ จบมาตัวเล็ก พบคนดีมาก ไอ้นี่น่ารักแล้ว ไอ้นี่น่ารักกว่าไม่ใช่จิตใจ อ่อนเด็กคนเนี้ยมีเสน่ห์ไหนรู้ไหม อ่อนน้อมถ่อมตน น่ารักใครพูดอะไรก็เชื่อก็ฟังไม่ขัดเป็นเด็กดีเป็นอย่างนี้ดีอยู่แล้ว ขอโทษนะขอโทษไม่ต้องสนใจอะไร1 2 3มองหน้าแล้วลืมตานะ ให้พรตาให้พรเลย ตามความรู้สึกเลย ตาหารตาสีอาจารย์ต่อเป็นยังไงแล้วแต่เลย ทำอะไรให้ไม่ได้ไม่ให้เลย เวลาขอคิดอะไรนะคิดถึงเทวดานี้นะแล้วก็เจรจาไป ที่ ยังไงยังไงไม่ต้องตามภาษาจบ แค่นี้ มีอะไร ง่ายๆในกับตานะ ง่ายที่สุดเลย มีอะไรนึกถึงตา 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 ในเรื่องที่จำเป็นหน่อย แล้วถ้าสมมตินึกถึงตาปุ๊บ นึกถึงเสร็จปุ๊บ แล้วอยู่ดีเรื่องนั้นสำเร็จ ทำบุญให้ตา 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 ถ้านึกถึงตาเรื่องนั้นสำเร็จ ไม่ทำบุญให้ตาเรื่องต่อไป ตาก็ไม่ช่วย ไม่ต้องร้องลูก
ไม่ พอรู้ตัวแล้ว
ทำไมอ่ะไหนบอกคนดิ
ว่ามีคนอยู่เนี่ย
บอกคนดิว่าทำไมถึงเห็นหน้าตาแล้วถึงร้องไห้ มันอิ่มใจใช่ไหมลูก
มันรู้สึกเหมือนว่ามันมีคนอยู่ในตัวเรา
รู้สึกมีความสุขใช่ไหมลูก
เห็นไหม เหมือนว่า พอกูจะขยับไม่ให้กูไอ้นี่เป็นใครมาชะงักกูให้กูอยู่ แป๊บหนึ่งก่อนแล้ว
กินบ่อยๆใช่เปล่า แล้วกลับไปดีขึ้นใช่เปล่า วันนี้เลยมาอยากให้ตาทำอะไรอีก
เราอยากให้ซ้ำให้หน่อยครับ
ซ้ำให้หน่อยใช่ไหม
เอาให้หายไปเลยครับ
ดีขึ้นปั๊บมานะ ถ้าดีขึ้นปั๊บไม่มากูเอาคืนนะ จบหายแล้วแค่แหละกลับบ้านไป โดนอะไรมา
เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแอตั้งแต่กำเนิด
เอางี้ดีกว่า กล้ามเนื้ออ่อนแอตั้งแต่กำเนิดใช่ป่ะ เดินได้ป่ะ ตั้งแต่กำเนิดเลยใช่ป่ะ
ยืนก็ไม่ได้
ยืนก็ไม่ได้กินอะไรเองได้ป่ะ
ยืนได้แต่ยืนเข่า
กินอะไรเองได้ป่ะ
กินได้
เขารู้เรื่องหมดเลยนะเขารู้เรื่องหมดเลยหนึ่งสองสาม
ปู่บอกมองปู่ มองปู่
มองตาไว้ไม่ต้องกลัวลูก
มอง
เห็นกูป่ะ เห็นนะมองตาไว้ไม่ต้องลุก ตอนไปรักษา แล้วดีที่สุดตอนแข็งแรงที่สุดเป็นยังไงได้เท่าไหร่
ลุกขึ้นมานั่งได้
ลุกขึ้นมานั่ง
ลุกขึ้นมานั่งตรงตัว W นั่งท่าช้างแบบ
นั่งตัวเอง
นั่งอิง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
10 จะ 10 ขวบแล้วค่ะ
หมอบอกว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยเหตุเกิดมาจากอะไร
ไม่ได้บอกสาเหตุ
คือ
หมอก็ยังไม่รู้ค่ะ
พูดง่าย อยู่ดีเกิดมากล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วหมอจนตอนนี้อายุเท่าไหร่
10 ขวบ
10 ปีแล้วไปหาหมอหมอก็หาสาเหตุไม่เจอนะครับปวดสมองก็ไม่ใช่เส้นองค์เส้นเอ็นอะไรก็ไม่ใช่หาไม่เจอฟังนะ ตั้งแต่วันนี้ต้นไปนะ เอง2 คนลูกอีก3 คนฟังนะก่อนนอนทุกวัน นะโมตัสสะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนายอะไร
เอเชน
ทุกวันอย่าหยุดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะชอบใจจนกว่าเขาจะยอมความเมื่อกี้เจรจาแล้วมองแล้วคุยแล้วเขาไม่ให้มายุ่ง แต่ฉันเจรจาให้ว่ารับบุญไป ถ้าพอใจแล้วก็ปล่อยถ้าไม่พอใจก็เอาต่อไปเพราะฉะนั้นฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ฉันรับปากว่า ชาติเนี้ย เด็กคนเนี้ย หาย หายแต่ ต้องทำตามที่บอกทุกวัน มีเวลาว่างพากันทั้งครอบครัวเนี่ยไปทำบุญตักบาตรอะไรต่ออะไรเป็นประจำแค่นั้นแล้วเด็กคนนี้ถ้าเกิดอยู่ดีเริ่มดีขึ้นเริ่มอะไรขึ้นงอกแงกงอกแงกขึ้นได้สอนแม่งสวดมนต์ไป หรือก็สอนทุกสอนได้เลยนะนะโมตัสสะแผ่ส่วนบุญสัพเพสัตตา
เขาสวดได้เองเลย
สวดได้เองใช่ป่ะเพราะนั้นทุกวันนี้สวดมนต์ให้เจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียวนะโหน
อืม
บอกจบแค่นี้ พ่อไงต่อพ่อดูได้เลย พ่อเจรจาให้เลย ปวดใช่ไหมล่ะ
ร้อนที่ตัวเองชกมวย
ตามนี้แหละนั่งให้ได้
จะหนักมวยแล้ว
ไม่ไหวใช่ป่ะ พนมมือ ได้แล้วเนี่ย
เอาเลยเตะมาอ้าว
แป๊บเดียวนะครับยกได้เลยนะครับดูดิอ่ะ
ยกสองขาได้ไหมยกสองขาเลยอ่ะ
ดูดิอ่ะ แต่ตอนแรกยกไม่ไหวอย่างงี้ใช่ป่ะ
ตอนแรกยังไม่ได้มาก
แต่ตอนแรกยังไม่ได้มากนะครับแม่บอกเองนะครับเนี่ยยกได้นะครับ
ยกสองขามายกไป ลุงดิเตะมาดิมา ปันได้เนี่ย
เป็นไงพ่อเป็นไง
มาเดินได้ไหมล่ะ
เก่งแล้ว
ลุกเดินดิ
เยี่ยแม่งเดินได้เดินได้แต่หัวต้นจะไปดิ
ยืนให้อยู่ยืนให้อยู่ขาเก่งให้อยู่อ่ะ
หาเก่งให้อยู่หน่อย
เก่งให้อยู่ยืนให้ได้ยืนให้ได้ยืนให้ได้ขาเก่งให้อยู่ห้ามล้มห้ามล้มยืนให้ได้เก่งอันนี้ให้อยู่ เก่ง เก่งอ่ะยกขาข้างนี่อ่ะ ยกขาข้างได้อ่ะยกขาอีกข้างได้อ่ะ ได้อ่ะ กระโดดต้องกระโดดอ่ะกระโดดอ่ะ
ได้
กระโดดเนี่ย
ดีขึ้นเยอะแล้วเมื่อกี้โอ้โหไงล่ะ
เดี๋ยวเนี่ยฝึกทุกวันเนี่ย
ฝึกทุกวันอุ้มมาฝึกทุกวันอย่างเงี้ย
เดือนนึงเดินไม่ได้เนี่ย มึงไม่ต้องมาวายกูเลยเนี่ย เดี๋ยวหนูเล่าให้เขาฟังนะว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นยังไงเนี่ยเขาเป็นยังไงเนี่ย
ก่อนที่หนูสวดมนต์น่ะรู้มีเหมือนมีอะไร
มันมีไม่แทงอยู่ตรงนี้ครับ
เหมือนมีมีดแทงหนูเหมือนมีใครมากดดูใช่ไหมให้เดินใช่ป่ะ
ใช่
หรอ แล้วพอเวลาหนูสวดมนต์ปุ๊บเนี่ยแล้วหนูรู้สึกยังไงดีขึ้นไหม
เบาตัวสบายครับ
พอตัวสบายแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่ปู่สองคนเนี่ย มาทำให้มาทำอะไรให้เมื่อกี้เนี่ยหนูสบายขึ้นไหม
สบายครับ
สบายยังไงบอกดิลูก
สบายแบบเขาเหมือนปลดปล่อยหนู
ที่ขนลุกว่ะ นี่อย่างเขา
เหมือนเขาชักมีดออกจากตรงนี้
เหมือนชักมีดออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรมีอยู่จริงเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรจริงๆใช่ไหมลูกที่เขาทำมันอยู่ใช่ไหม
ครับ มันเขาอยู่ในร่างหนูครับ
เออ น่าสงสารว่ะ
จ้า หนูเคยสังเกตเขาครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาพูดบ่อยมากเขาเจ็บที่หน้าอกเจ็บที่หน้าอก
เออ
ใช่หนู
เวลา
เขาเจ็บเขาจะกดอยู่แค่ตรง
เนี่ย
ปานเขา
เวลาเขาจะพูดถึงตัวเจ้ากรรมนายเวรเขาจะถูกแทงหน้าอกใช่ไหม เหมือนเราพูดถึงอะถ้าเกิดไปกราบยุ่งเกี่ยวกับเขาเขาจะเจ็บ
เพราะฉะนั้นนะครับ
เจ็บก็สวดมนต์เนี่ย
ในแต่ละครั้งที่ผมทำคลิปไปบอกว่า อ้าวกลับไปให้ไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรให้อะไรต่ออะไรนี่ ผมก็บอกให้น้องให้พ่อแม่พี่น้องและพี่น้องของเขาอีก3 คนเนี่ย ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรของน้องเขาบ่อยๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอชมว่าน้องเขาเดินได้เปล่าเพราะว่า ไปหาหมอมาแล้วแล้วเขาตั้งแต่เกิดนะ หมอเขาไม่เจออะไรเลยนะ หมอไม่เจออะไรเลยนะแต่เดินไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอชมตามนี้ หนูเป็นใครมาจากไหนลูก
ไปขึ้นผู้ที่ศาลหลักเมืองราชบุรี
ไม่ต้องร้องเป็นใครมาจากไหนอ่ะ
ทุกอย่างน้อยเขาหมดเรี่ยวลงเรี่ยวแรงตัวน้อยกว่าเขาอะไรก็น้อยกว่าเขา
หนูเป็นเจ้ากรรมนายเวรตาออกมาได้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูอยากจองเวรอยู่งี้หรอ
แต่รู้สึก
หนูจองเวรไป
เจ็บปวดรู้สึก
พอหนูเกิดมาเป็นคนปุ๊บเนี่ย
ทุกอย่างเหมือนกันหมด
หนูก็ต้องรับกรรมรับเวรนะเหมือนหนูคนนี้เอาไง
รู้จักหมดวิ่งอะไรเนี่ย
แล้วแต่นะตานับ1 ถึง 3ปุ๊บมึงไม่ปล่อยปุ๊บตากลับบ้านนะตาไม่ยุ่งนะเยี่ยคนรอตาแย่เลย
ได้เนี่ยก็มีความรู้สึกเนี่ย
1
นี่บริหารสมอง
จะเอาบุญจากตาเปล่า
ต้องทุกวันนะพี่
1 2เอาเปล่าเอายักหน้าลูกเอาจบปล่อยมาแบมือรับบุญ
เห็นไหม
แล้วปล่อยให้นี่หายปวดเนื้อปวดตัวนะให้สบายตัวไม่ต้องเครียด
ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ผมบอกว่าเพราะเขาเหมือนปกติทุกอย่างแต่เขาทำไม่ได้
แค่นั้นแหละ แล้วเสียเดียวเสียจบแล้ววะ
ชวนเขาคุยบ่อยๆ คุย
เชี่ย
แบบเด็กรู้เรื่องอ่ะ ให้เขาพยายามทำให้เขารู้เรื่อง
เฮียแม่
เรื่องอะไร สมองส่วนที่จะสั่งให้เดินให้วิ่ง
แม่ยักษ์ลง แม่ยักษ์ลง
สั่งการไม่เป็น
แม่ยักษ์ลง
ส
ของแท้เฮียที่หาย
มองเพี้ยนอยู่
เร็วใครจะมาไหว้เลย
นี่
หายแม่ยักษ์ลง
ไม่เป็นไรเลย
แม่ยักษ์เนี่ย
เนี่ย
เป็นแค่สมอง
สมองพี่
หรือเปล่าถือว่า
เนี่ยก็ดีขา
แม่ยักษ์ลงยักษ์จะมาหาปู่ได้ป่ะ
ได้เรารู้สึกเจ็บไหม เขาไม่ได้อ่อนแรง สมอง
แม่ครับหัวแม่ไม่ได้
นี่อะไรคือ
แม่ขอพรก่อนขอ
อย่างเดียว
พรก่อนไปใครมาขอพรแม่มา
ที่เหลือบริหาร
ขอให้ผมให้สุขภาพเป็นไงครับแม่เอาเลย
ลูกเดินอ่ะเขาสอนให้เดิน เดินได้
เอาเลย
เขาไม่ใช่ไม่มีแรงเขาเดินไม่เป็นจับยกขาลองหัดเดินเนี่ยผมบอกให้เลยเดี๋ยวทำได้ ทำได้
ดีนะ
ครับ
ที่สมอง
ไปใครอยากได้อะไรได้ดิเอาเลย
เป็นอะไรที่ไหนวิ่ง
ขอดิ
เอาที่พูดให้ถูกต้องเลย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทำตามที่ตาบอกอ่ะ
ถูกเราจะได้อะไรให้อะไรแม่เขาล่ะ
เดินได้อะเนาะ
เอาดิแฟน
ตั้งใจทำ ลุงบอกไว้นะ
บวงสรวงชุดใหญ่ให้แม่เลย
ถ้าหนูนั่งอยู่เฉยๆ
เอาชุดใหญ่ๆเหมือนกันนะแม่นะ
เนี่ยพี่ยานั่งอยู่เฉยๆถูกป่ะหนูไม่มีอะไรทำ หนูก็นั่ง
โดนมนต์ดำจากไหนมา
เจ็บป่ะไม่เจ็บแล้ว เจ็บป่ะ เจ็บมากป่ะ
น่าจะไหนนะครับ แล้วทำไมถึงโดนเนื่องจากอะไรคิดว่าเราไปทำอะไรเขาถึงโดนมา
จะเจ็บเหรอ
โออิจฉา
ก็บอกว่าเอ็กซเรย์นะ
เป็นอาจารย์เหรอ
คือตอนแรกอะ
หรือว่าสิ่ง
เคยว่าน้องเป็น
เขาเป็นร่างทรงใช่ป่ะ
มาได้กลับบ้านจากโรงพยาบาล
คุณลุง
วันแล้วหนู
หลับตาแล้วนึกถึงร่างทรงคนนั้นนะจำหน้าได้หลับตานึกไป
เดือนก่อน
ถ้าคิดว่าเขาทำถ้าคิดว่าเขาอิจฉาเรื่องอะไรนึกไปให้ตารู้ด้วย
แล้วน้องงอขาเขาก็ทำแบบนี้จ้ะ เขาก็ไม่บอกอะไร แล้วก็จบไปยัง แค่นี้
จบ คุณลุงฟังนะ คุณลุงโดน
เขาไม่ได้ดูอะไรเลยแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าน้องเป็นหนูอะ
คุณลุงโดน อาการของคุณลุงที่โดนอยู่ตอนนี้
กลับมาบ้านได้2 วันแล้วหนูงอ
คุณลุงรู้สึกไง นอนไม่ค่อยหลับกินไม่ค่อยอร่อยชีวิตไม่มีชีวิตชีวาเหมือนซึมเศร้าเหมือนอะไรเหมือนนอนเหมือนทำอะไรแล้วก็ไม่ดีขึ้นเลยชีวิตใช่ป่ะงองงองแงงแงงซึมซึมเหมือนร่างกายอ่อนแรงไม่มีแรงใช่ป่ะ
รู้จักน้องแค่
มีอยู่สองอย่างให้คุณลุงเลือกนะ
เขาก็ไม่พูดอะไรเลยเขาก็
คุณลุง กลับไปจะไปทำบุญอย่างที่ผมบอกให้ของดำเขาหรือจะให้ผมตีออก ถ้าให้ตีออกแล้วผมตีออกขึ้นมาปุ๊บวันใดวันหนึ่งคุณลุงเสียชีวิตตายไปของดำก็ไม่เล่นลุงต่อเหมือนเดิมนะ
รู้เรื่อง
สมมติลุงตายไป
เดียวเนี่ยก็
ของดำเนี่ยเขาก็กลับไปเล่นลุงต่อนะ แต่มีชีวิตอยู่กับผมตีออกเลยผมจี้มีดแป๊บเดียวแหละ หลุดเลย
แต่จะช้ากับเพื่อนเขาหน่อยนึง
แต่ถ้าเกิดคุณลุงทำบุญเนี่ยนานหน่อยกว่าจะหายเพราะเขารอบุญคุณลุงเยอะๆ
แต่ทำได้เหมือนเขาหมด ความคิดอ่าน
เอาไง
น้องทุกอย่าง ตอบโต้ได้หมด
คุณลุงต้องเลือกให้ผมเลือกไม่ได้ ถ้าให้ผมตีออกตีเลยหอบมีดจี้เลยได้เลยเนี่ย
เราก็กำลังคิดอยู่เขารู้แหละว่าตัวเนี้ย
ทำบุญดีกว่าเชื่อผม
แต่ว่ายังไม่รับ
เพราะฉะนั้นคุณลุงนะ
แต่ก็เขียนได้
ช้า
ลุงมองหน้าผมไว้นะ
ที่ผมบอก สมองเดียวเลย
ถอดแว่น
ถ้าสมองคิดได้เนี่ยเขาทำให้ลุงเดินได้นี่เขาไม่ได้อ่อนแล้วเราพยายาม
คุณดูดีนะ
เนี่ย
ของดำนะที่อยู่ในตัวคุณลุงนะมองหน้าขุนหารนะ ผมขุนหารนะของดำนะรู้จักกับขุนศรีก่อน เราสายเดียวกันผมขุนศรีชาญชัยนาคราช ผมของดำคุณก็ของดำ ผมขอ ให้ออกมาจากคุณลุงได้ไหมแล้วมารับบุญกับผม
ทำตามที่คุณพ่อ
มาอยู่ด้วยกัน แล้วอยากได้บุญอะไรมา
มองหน้าลุงดิ
จบเรียบร้อยพยักหน้าแล้วจบ นะครับขอนะครับจบเรียบร้อยแล้ว
รู้จักกัปตันมาตินป่ะ
คุณลุงฟัง ฟัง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 
ลูกชายลุงเป็นกัปตันมาติน
คุณลุงโดนของดำมานะคุณลุงปวดเนื้อปวดตัวไม่มีแรงนอนไม่มีความสุขกินไม่อร่อยนอนหลับตื่นตื่นแม่งผื่นผอมทุกอย่างในร่างกายทุกว่า
จอดานอ่ะ เป็น sniper
ที่ผมบอกนะถ้าอยู่ดีๆคุณลุงกลับบ้านไปแล้วคุณลุงแม่งแข็งแรงตัวเตอขาวผิวพรรณดีปกตินอนหลับฝันดีปุ๊บเนี่ย
ใช่กัปตันมาติน แม่นที่สุดในโลก
คุณลุงจะทำบุญอะไรให้
เดินได้นะ
ขุนศรี
ลุงจะให้ไปเล่นเลย
สร้างพระนะ
เขาว่าเป็น
ตามนี้นะลุงนะสัญญา
สตรีมเมอร์เลย
ผมขุนศรีชาญชัยคุณลุงเห็นอยู่นะ
อยากเล่นต้องเดินได้
ผมเนี่ยสายดำเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเจรจาให้แล้วจบเรียบร้อยกลับบ้าน
เดี๋ยวพาไปหาเลยที่ราชบุรีเลยไปเล่นเลย
ถ้าคุณลุงหายอย่าลืมสร้างพระให้ถ้าไม่หายไม่ต้องทำ ลงมือ นี่เด็กหนูอายุเท่าไหร่ลูก12ใช่ป่ะ เดี๋ยวอาจารย์ต่อเนี่ยนะจะลงปู่นะ แล้วให้หนูมองตรงแววตาอาจารย์ต่อนี่อาจารย์ต่อนะ ถ้าเกิดว่าลงเป็นปู่ปุ๊บเป็นปู่เมื่อไหร่หนูพยักหน้านะ เด็กอายุเท่าไหร่นะ
อันนี้หนู
12โกหกไม่ได้นะครับ
รู้สึกหนูไม่ค่อยสบาย
เอานี้พี่ต่อนะดูนะ ดูตานะ
หรือว่าเป็นยังไงหรือมันมีใคร
มองไว้ลูก1 2 3มองตาไว้มองไว้ ใช่ตาเปล่า ใช่นะ หนูไม่ได้คิดเองนะไม่ใช่พี่ต่อใช่ไหม กลัวตาเปล่า
กรรมนายเวร
ไม่ต้องร้องลูก
ให้เขารู้เลยว่าเขาไม่ เขารู้ตัวแล้ว
ทำไมอ่ะไหนบอกคนดิว่าทำไมถึงเห็นหน้าตาแล้วถึงร้องไห้มันอิ่มใจใช่ไหมลูก
เขามีคนอยู่เนี่ย บางทีรู้สึกเลยว่ามันมีคนอยู่ในตัวเรา
รู้สึกมีความสุขใช่ไหมลูก
เห็นไหม เหมือนว่า พอกูจะขยับไม่ให้กูไอ้นี่เป็นใครมาชะงักกูให้กูอยู่ แป๊บหนึ่งก่อนแล้วเขาก็ เจ้ากรรมนายเวร
ยุ่งแล้ว
สิ่งเป็น
ร้องไห้เลยอ่ะยุ่งแล้ว
คือ
ทำไมหรอ
ยุ่งแล้ว
ร้องไห้ไหมอ่ะ
เขาดีใจเขาปลาบปลื้มข้างในของเขาที่เจอตา
นี่
หรอ
ใช่
ตั้งแต่
เขามีอะไร
ไหมลูก ชาติที่แล้ว
ค่ะคืออะไรอ่ะมีค่าทำอะไร
ชาติที่แล้วรู้ไหมทำไมหนูถึงร้องไห้รู้ไหมมองหน้าตาไว้เลยลูก
ตามมาตั้งแต่ เกาะติดยาดวงจิตมาตลอดมาเกิดพร้อมกันเลย
สมมติ
ก็เกิดมาก็เป็นเลย
แปน สมมติพี่ นี่แม่พี่นะอันนี้น้องแม่พี่
ให้รู้เรื่อง ให้
แม่พี่คลอดลูกมาเป็นตา
รู้เรื่อง ให้รู้เรื่องแต่กูจะให้มึง
แล้วน้องแม่พี่เนี่ยคลอดลูกมาเป็นเด็กคนนี้
อ๋อ
ชาติที่แล้วเด็กคนนี้กับตาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันที่มันถึงต้องร้องไห้น้ำตาไหลรู้สึกได้เปล่า ฟังไว้นะ1 2 3ดวงจิตเก่านะที่อยู่นะ
กรรมนายเวร กูให้มึงรู้เรื่อง
ผมจำคุณได้
กูไม่อยากให้มึงแบบ
ผมจำคุณได้คุณเป็นน้องผมตั้งแต่ชาติที่แล้วเห็นไหมเนี่ย
สองกรรม
เขาอยากเข้ามาหาเอง
จบ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เขาบอกหนูอยากเข้ามาหา
เพราะ เขามาเลยใช่ป่ะเพราะนั้นนะไม่ต้องกลัวเลยเลย
ใช่ เออ
เสียไหมอ่ะ เอ้ย เอ้ยใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่กูขุนศรีขุนหารชาญชัยนาคราชคนที่อยู่ตรงเนี้ย สามเรื่องคิดไปในใจกูจะช่วยมึงหนึ่งเรื่องทุกคนทุกคนขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราช ขอบารมีพ่อกูเด้อเรียเสียเที่ยวปากเกษขอบคุณเด้อที่เป็นสายกลางนะ ช่วยสารผมนะขอให้บารมีปู่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้สุขภาพร่างกายของร่าง แข็งแรง อายุยืนยาวตลอดไป เฮียกูให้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 กูขุนหารให้แค่นี้อะไรไม่รู้คิดเอาเองนะกูให้ให้ให้เดี๋ยวเสียบอกกันอย่างกูให้กูให้จบแค่นี้พอแล้วจบแค่นี้พอแล้วไม่เอาหวยไทยนะเว้ยกูไม่ชอบกูชอบหวยลาวมึงหาอีหนูแหวนหวยลาวกูแม่นเบา ตรงๆเบาแต่มึงเล่นไม่มึงไม่ยอมเล่นเองจบแค่นี้ขาย
นี่นะ ขออนุญาตนี้ 1,100 นี้ให้กับร่างสังขารให้ร่างสังขารไปทำอะไรก็ได้นะคะอันนี้ไม่เจาะจงนะคะอันนี้ให้คุณต่อ
ครับ
ค่ะ
ให้พี่ต่อค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ
ล่างกินหมูกระทะนะ
ค่ะแล้วแต่ค่ะให้คุณไปเลยอันนี้ส่วนนี้นะให้กับเทวดานะคะ ก็คือในนามคณะศิษย์หลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรก็ขอร่วมแรงร่วมใจ ร่วม กันสร้างศาลาให้ปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราช ให้บารมีหลวงปู่ได้มีที่อยู่ได้มีที่อาศัยได้มีศาลา บังแดดบังฝนกันเป็นร่มเงาก็ขอน้อมถวายบุญกุศลนี้ในจำนวน 12,375 บาทอนุโมทนาบุญร่วมกัน
เร็ว ลุย เฮ้ยชิบหายแล้วลุยเลยเรียกมาเรียกมาตีเรียกมา เฮียมาเฮียมาเยอะเว้ย
ถ่ายรูปก่อนนะปู
วันวัดนางตะเคียนเด้อเจ้าที่เจ้าทางเด้อ
เฮ้
ปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชเด้อขอไล่เสนียดจันไรนะให้ลูกหลานกูที่อยู่ตรงนี้ทุกคนนะ
ย หยุดดีไปถ่ายข้างหน้าเข้ามา
เวสะภูสาราชาโนถาเวสสุวรรณโนเยเสียมยาย ไปลุย
ค่อยๆลอย
เสนียดจันไรวิบัติชัยนะสิ่งไม่ดีออกไปหมดทุกคนเลยเด้อไป จบเรียบร้อย สาธุสาธุสาธุ สาธุไปสามทีสาธุแล้วเป่ามันลงท้องฟ้าสามที
สาธุ สาธุสาธุ
เป่าขึ้นไปข้างบนด้วย
วิ่งไปวิ่งไป
ถ้าได้โชคก็จะ
เฮ้ย